สวัสดีค่ะ วันนี้ยังไม่มีหัวข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะขอหัวข้อจากไพ่กับสิ่งที่คุณควรรู้ วันนี้ฉันก็มากับผ้าขาวม้านะ อนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานคุณเด้ ว่าสิเลือกว่าสิเฮ็ด pickacard <laughs> แบบว่าเว้าภาษาอีสาน กองหนึ่งกองสองก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเอาฟังอันนี้ไปก่อนเด้อ ขอหัวข้อก่อนค่ะ อุ้ยเงินค่ะ คิงเหรียญค่ะ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย การเงิน การทำบุญนะคะ บุญบารมี อะ บุญบารมีของคุณจะเป็นยังไง มาเริ่มกันเลยค่ะ ไพ่สวยเลยนี่ บุญบารมี คิงเหรียญ อืม เหนื่อยเนาะ บางคนทำงานหนักนะคะ เป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ มีภาระแหละนะคะ ช่วงนี้อาจจะภาระเยอะไปหน่อย เหมือนความรับผิดชอบมันเยอะ อืม ดังนั้นจะคิดอะไรก็ต้อง จะสร้างภาระอะไรเพิ่มก็ต้องแบบคิดดีๆนะคะ รอบคอบ อ่า อันนี้คือ อัศวิน of Wands นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการงานนะคะ น่าจะมีความวุ่นพอสมควร busy พอสมควรนะ Flying to close the sun แต่เนี้ยเขาบอกว่าเขาใกล้ที่จะถึงกับความสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เออ บินไปใกล้กับ the sun เรียบร้อยแล้ว แสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ความมุ่งมั่นความพยายามของคุณนะมันใกล้ประสบความสำเร็จแล้วแหละกับสิ่งที่คุณทำมา เห็นไหม เหนื่อยมาก อืม บางทีก็แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลย หลายคนอาจจะต้องแบบมีการเลือกการตัดสินใจสองเหตุการณ์สองทางเกิดขึ้นเลือกช้อยหนึ่งช้อยสองนะคะ เลือกบางอย่าง แต่การเลือกของเรามันอาจจะเป็นการเลือกที่กระทันหัน มันเลยยังไม่ได้มีสติหรือว่าสมาธิสักเท่าไหร่ ดังนั้นควรที่จะมาควรที่จะมีสมาธิในการเลือกการตัดสินใจครั้งนี้นะ ในช่วง timing นี้แหละ ถ้าคุณมีเรื่องใดต้องตัดสินใจ อ่าแต่ควีนถือเหรียญก็ออกมาประกบนะคะ หมอคงจะเปิดแค่ห้าใบ อันนี้เขาจะเป็นแบบว่า Guardian of the Hunt นะคะ Wild Animal and Nature ความเป็นธรรมชาตินะคะ ความอุดมสมบูรณ์ควีนถือเหรียญนี้เป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงการงานอะไรเงี้ย ที่ทำก็จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงได้นะคะ อืม อ่ะ ห้าถ้วย หลายคนก็อาจจะยังมีบางอย่างที่เหมือนแผลเก่า ความล้มเหลวที่ผิดพลาดมาในอดีตทำให้เราไม่ได้มองถึงสิ่งที่เรามีอยู่ ดังนั้นไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณอะ โฟกัสกับสิ่งที่มี อย่าโฟกัสกับสิ่งที่มันขาดหายนะคะ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย อืม เดี๋ยวนะ ขอผูกไพ่แป๊บนึง ดังนั้นความสำเร็จของคุณอะช่วงนี้มันเกิดมาจากแบบ inner เกิดมาจากความเป็นความเป็นตัวคุณซะส่วนใหญ่ แต่แน่นอนมันอาจจะมีความ รู้สึกบางอย่างที่ เราเสียดาย เรานึกถึงเรายึดติดกับบางเรื่องอยู่ อาจจะต้องปลดล็อกกับสิ่งนั้นด้วยนะคะ มาดูขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงคุณนะ เผชิญกับความขัดแย้งเพื่อการเติบโตค่ะ นี่คือสิ่งที่ท่านบอก อืม อันนี้พระแม่ปารวตีนะเผชิญกับความขัดแย้งเพื่อการเติบโต แล้วก็ การ healing นะคะ การ healing การแบบ ดูแลเอาใจใส่คนที่เรารักอย่างเงี้ย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบโฟกัสนะคะ กับความสุขส่วนตัวการทำ self love การ healing นะคะ พลังงานนี้ขึ้นมา โอ้สิบเหรียญ หมอโบมองว่านะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของ ครอบครัวการเป็นอยู่หรือว่าการใช้ช่วงเวลานี้อยู่กับครอบครัว อืม ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็คำแนะนำเนี้ยขึ้นมา สิบเหรียญไพ่ที่ดีมากในเรื่องของแบบ มรดก หลายคนมีเกณฑ์ได้มรดก แล้วก็ มีเกณฑ์ได้แบบประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะคะ อาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างแหละ แต่ความวุ่นวายเนี้ยมันทำให้เราได้เติบโตอย่างมากๆ บางคนอาจจะมีข่าวดีนะคะ จากครอบครัวเกิดขึ้นเนาะ พลังงานของคุณอิทธิพลนี้ เดี๋ยวนะ timing timing ของคุณไพ่พระขึ้นมา ห้าวันห้าสัปดาห์ นะคะ ห้าวันห้าสัปดาห์ ไม่เกินห้าเดือน สิ่งที่พูดมานี้เป็นคำแนะนำของคุณนะคะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ